สวัสดีครับน้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับน้องเอมาแล้วครับสวัสดีพ่อพี่น้องชาวเมืองไทยเมืองนอกสปป.ลาวทุกผู้ทุกคนครับที่กำลังติดตามน้องเอนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์น้องเอนะครับมือนี้มา น้ำลายแตกกินตำบักฮงพี่น้อง ตำบักฮงแล้วก็มีทุ่นพร้อม ฉันทูลให้เธอ แล้วทุกสิ่ง แม้ความสาวสดเพิดพิง <laughs> ฮิว มวนมวนครับพี่น้อง กินไปว่าพื้นค้นไปตามเคยจ้า ตำเล่า อืม ตำเองเอง มันแซ่บครับ แซ่บมาเลยครับ แซ่บท้องบนอ บ่ดอกเนาะ กินเรียกหัว ไปเบิ้งอัน คลิป ได้ คุณนายฝรั่ง จ้าว่าเป็นอีหยังแล้วก็บ่จบบ่สิ้นเนาะ บ่แล้วบ่เพื่อเถอะ อืมน้ำเส้น ไม่ใช่อยากหัวแล้วเขาไปเบิ้งแล้ว ต้องเรียกอยากหัว อยากหัวยายแหลม <laughs> อ่าอันนี้มากินนะพี่น้องนะ อันนี้มากินส้มตำกันนะพี่น้องนะ อืม อืม ว่าให้ อันนี้มากินนะพี่น้องนะ มานะ ยายก็ไม่มีอะไรนะมากินส้มตำกัน พูดให้แต่อีคางคกหน้าลายล่ะ พูดให้แต่เขา ไม่จบไม่สิ้นสักที มีฮอดยายแหลมออกมาโอ้ย น้องเอก็เลยงง อันอะไรกันนะกันหนา นะ ยายเอ้ย เฒ่าชะแลแก่ชราแล้วนะยาย พักผ่อนอยู่บ้านเถอะยาย จบสิ้นกันได้แล้วยายเอ้ย อันคนที่เลียนแบบ อันคนที่ว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้เพิ่น หรือเมลน่ะจักแม่นผู้ใด มันอาจจะบ่แม่น คนที่เจ้าเอ่ยก็ได้ยาย เจ้าไปศึกษาดีๆก่อน ไปหาข้อมูลที่เท็จจริงข้อเท็จจริงให้มันได้ก่อน ถึงไป เว้าให้เขาเจ้า อันนี้น้องเอเป็นห่วงนะครับ คือ น้องเอบ่ได้ด่าหรือว่าน้องเอบ่ได้ เว้าให้เพิ่นเด้อ แค่น้องเออยากบอกซื่อว่า พอเถาะ มันบ่ดีดอกน้องตาเอาข้าวมาให้ลูก เอาข้าวแล้วเอาไก่มากินปะ
เอาเยอะไหม
ก็เธอกินมาหรอก ผมอิ่มไปแล้ว
อิ่มแล้ว
แล้วมีผู้ชายโทรมาชวนเธอไปกินข้าว
โอ้ ถ้วยหนึ่ง แม่งอยาก
ทุ่นเลยพี่น้อง ทุ่นทุ่นเหนือแต่มังฮงอยู่บ้านเนาะอยู่ทง
ได้เอกินเท่ากับต้องล่ำ
อืม แกะทุ่น พอได้แล้วยายเอ้ยพอได้แล้ว เห็นบ่ เห็นโทรศัพท์ออกไปอีกจักหน่อยเนี่ย เธอตูดอะไรไป เออเออ
จะกองจะตำบักหุ่งสิง่ายก่อน
จาก อาหารท่านกับมึง กินไปวิตามิน น้องเออยาก มาเว้าสู่ฟังซื่อครับว่า บางเทื่อน่ะ คนที่เจ้าน่ะ เอาออกมาเว้าให้เขาน่ะเขาอาจจะบ่ได้เฮ็ดก็ได้จั่งซี้นะครับคือแบบ อยากให้ศึกษาดีๆก่อน เพราะว่า มันก็บ่ดีกับไผดอก อันนี้เอบ่ได้ออกมาด่าไผเด้อครับ แค่อยากบอกให้ฟังซื่อ แค่เบิ่งคลิปเพิ่นแล้วตลก ซื่อๆ มันก็เลยเป็นเรื่องที่อยากหัวไปเลยแหม จากเรื่องซีเรียส ต่อพี่น้อง จั่งว่ามันบ่ดี อันซุมอันที่เฮ็ดช่องนั่นช่องนี้นะครับก็เซาเถาะ มันเป็นไวรัลที่แบบ ต่อเนื่องบ่จบบ่สิ้นกันแหมครับ จักได้หยัง อืม เอคิดว่ามนต์ก็ มนต์ก็บ่ได้อยากอยากได้แบบนี้นะครับเพื่อความสะใจนะคุณสะใจอยู่แต่ว่าคนเดือดร้อนนะมัน มันมีผลกระทบ ฝ่ายนั้นก็คิดว่า ฝ่ายนั้นก็คิดว่ามนต์เป็นคนเฮ็ดเป็นคนสั่งการ จั่งซี้แหมครับ มันก็เลยเป็นแบบว่า ทางพู้นก็โทษแต่มนต์ ว่ามนต์เป็นผู้เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ทั้งเขาบ่ได้เฮ็ดอิหยังครับ อยากให้เข้าใจอยากให้แบบยุติกันได้แล้ว ไปสิบห้าบาทมึงดูตอนแบบเนี้ยเอ้าตามมึงกินไหม มึงอิ่มหรือเปล่า
อืม
อยากให้แบบต่างคนต่างอยู่สาขาที่ออกมานี่น้องเอแบบก็ถามว่ามามา มาเว้าเพื่อหยังบ่เป็นเรื่องของเจ้าของ มันบ่แม่นเพื่อเรื่องเจ้าของหรอกครับ มันเป็นเรื่องทุกคน ที่สร้างขึ้น เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรับผิดชอบนำกัน ก็คือยุติก็คือจบ จบในที่นี้ก็คือทุกคนต่างคนต่างอยู่ ทุกคนต่าง บ่ต้องเว้าให้กัน เข้าใจบ่ น้องเอกก็เข้าใจทั้งคุณ น้องเอกก็เข้าใจทั้งพี่ เข้าใจทุกคนครับณตอนนี้ทุกคนกำลังอยากเอาชนะ บ่มีไผยอมไผ อันคนที่เฮ็ดน่ะ ก็เซาเฮ็ดซะครับเฮ็ดช่องนั้นช่องนี้แล้วเอาเพิ่นมาด่า เอาก๊อปรูปเพิ่นใส่ซั่นจั่งซี้มันบ่ดีดอก เซาซะ ทุกคนเบิ่งก็สะใจซื่อๆครับ แต่ว่ามันบ่ดีดอก เขาเจ้าก็เบิ่งว่าก็คิดว่ามนต์เป็นคนเฮ็ด มนต์เป็นคนสั่งการ ซึ่งมนต์อาจจะบ่รู้เรื่องอิหยังเลย ก็เอาอยากออกมาปกป้องน้องตรงนี้ อันผู้คนทางอเมริกาก็เศร้าซะครับ กับยายแหลมบ่หยังดอกยายแหลมเพิ่นเมื่อย เพิ่นออกมาอธิบายดูโพดยายแหลมก็ได้ยายแหลมอธิบายเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากปานรู้ในเรื่องเหตุการณ์เบิดซุอย่าง <laughs> อันนี้ไก่ทอดนะ อันนี้ไก่ทอดนะเธอ กินลงไปแนวมันจะสบายท้องอยู่ อืมนี่หอดยายแหลมได้งานข่าว <laughs> เอาละไปแล้วครับผมเดี๋ยวกินไปว่าไปว่าพื้นคนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบ่ว่าอิหยังก็ตามที่เกิดขึ้นในโลกนี้ที่มันผ่านมาก็ขอให้มันจบๆกันไป แล้วก็อยู่นำกันแบบมีความสุขดีกว่าครับ เอเชื่อว่า ทุกคนก็มีจิตใต้สำนึกที่ดีแล้วก็มีความดีอยู่ในใจเจ้าของอยู่แล้ว แค่ณตอนนี้อยากเอาชนะซึ่งกันและกันซื่อๆเพราะฉะนั้นแล้วมันบ่มีไผชนะไผดอกครับ มันมีแต่เรื่องแย่ๆลงไปทุกมื้อเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกคนยุติแล้วก็จบ อยากให้โลกนี้มันสวยงามอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์สวยๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่ฮักแพงน้องเอนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แคร์ก็ไม่ต้องดูกันนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนทุกคนครับ บ๊ายบาย